เดี๋ยวเรามาลองดวล gameplay ใหม่กันนะใน eFootball 2024 แมนยูได้แชมป์ UCL แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าครับ แล้วมาชิงกัน เก็บตัวแม็กอลิสเตอร์ไว้ไปเล่นฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ถ้วยนี้ไม่สำคัญแล้วถือว่าเกมขาดแล้ว
ดูถูก
แพ้กันไป เฮ้ยโรนลโดไว้โรนลโดเปิดเอ้ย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 
เอ้ยรับยาไว้บิน
อะไรวะอลิซอนมือลื่นเหรอ DKR บอกเอาผมออกได้ยังไงนะ
ข้ามเลย
ตัว standard
อุ้ย ม
อะไรมดกัดเหรอ
ดกัดไข่
โอ้อะ
มดกัดไข่
ไม่ใช่จริงหรือเปล่า เอ้ยอะไรนะ
ก่อนให้หน่อย
มีกระซิบบอกอ่อนให้หน่อยด้วย
เอาทำความครอบตัวเอง
เล่นสนุกสนุกขำๆอะไรนักหนาหงุดหงิดหัวร้อนจริง มินดูเด็
ทำไม
ดูดิ
โอ้ทีมไม่เท่าไหร่หรอก
เอ้ยเจอกันหน่อย full team ลิเวอร์พูลเดี๋ยวมาเจอ full team แมนยูของฟินที่จัดไว้เปิดกานาโชได้ใช่ไหมได้ข่าวเดี๋ยวลอง
ได้ข่าวอะไรพ่อก็รู้ไหมเหรอ
พูดเล่นมันเป็นวลีเฉยเดี๋ยวเรามาลองดวล gameplay ใหม่กันนะใน eFootball 2024 ดูซิว่าจะสูสีไหมฟินจะสู้พ่อได้ไหม
ได้
มาลองดูมาเดี๋ยวจัดทีมกันมาเราสามารถเอานักเตะที่หมดสัญญานะครับมาเล่นในโหมด friendly match ได้นะครับผมมาเสียดายหมดสัญญาไปเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ตั้งห้องก่อน
รอฟูลแมนยูมาก่อนซื้อได้ครบทีมอ่ะ
ซื้อแพ็คกันเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพ่อจะตั้งสัก8นาทีนะต่อเวลาไหมถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล
โอ้
เป็นการจำลองคู่ชิง UCL ปีนี้เอ้ยไม่ได้สิลิเวอร์พูลไม่ไป UCL
ใช่อ่ะ
หยอกนะครับหยอกนะครับเดี๋ยวเด็กคงเขาจะด่า
เอ้ยเอาอะไร
เป็น
โคชิงยูโรป้า
คู่ชิงไม่ได้
แมนยูไม่ได้ไป
แมนยูตกไปเหรอแมนยูแพ้ตกรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็มาเล่นยูโรป้าอย่างเงี้ยเหรอคู่ชิงยูโรป้า <laughs> นี่ก็ไปแช่งแมนยูใช่ไหมให้ตก UCL มาเล่นยูโรป้าไม่เอา
ต่อไปไม่ต้องมีหรอก
เอาคู่ชิงซุปเปอร์คัพแมนยูได้แชมป์ UCL แล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าครับแล้วมาชิงกันท้ายฤดูกาลยูฟ่าครับเขาเอาถ้วยเล็กถ้วยใหญ่มาเจอกันเอ้ยซุปเปอร์คัพอ่ะยูฟ่าซุปเปอร์คัพอ่ะต้องแบบนี้เป็นการจำลอง
แมนยูได้แชมป์ยูโรป้า
แมนยูได้แชมป์ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าคัพยูฟ่ายูโรป้าคัพ
อ๋อ แล้วก็ มาเจอกัน
แล้วก็มาเจอกันเป็นถ้วยซุปเปอร์คัพไงเขาเอาแชมป์2ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่มาเจอกันแต่เจอกันช่วงต้นฤดูกาลท้ายฤดูกาลเลยปี
ไม่คิดว่าแมนยูจะได้เหรอ
ฮะเอาก็นี่ไงจำลองไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อจะ
โอ้
excellent นะแล้วฟินก็ ฟินก็ terrible นะโอเคไหม
เทเบิลคืออะไร
หัวแดงตกไงหัวแดงตกยกทีม
เพื่อ
ต่อให้พ่อไง พ่อพูดเล่นไม่ได้เหรอเท่ากันไปเลยเท่ากันไปเลยบวก สามารถเปลี่ยนตัวเพิ่มได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับโอเคไปคู่ชิงชนะเลิศครับจำลองแมตช์ชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ
เอามาได้ไหมโรนลโด
ไหนขอดูทีมสิไม่เอาเอาทีมปัจจุบันดิเอาทีมปัจจุบันเลยเดี๋ยว
ไม่มีโอน่า
เฮ้ยโอ้พ่อกับฟาบิโยก็ลงไม่ได้ดิใช่ป่ะ
เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
อันไหนแบบมีโลโก้แมนยู
เรามีไม่ครบ เรามีไม่ครบเรามีไม่ครบไป
อันไหนมีโลโก้แมนยูเอามาเถอะ
ตัวแมนยูเป็น full color แล้วกันเป็น full color อดีตก็ได้มาจัดมาจัดมามานะครับคู่จำลองถ้วยชิงชนะเลิศยูฟ่าซุปเปอร์คัพแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลนะครับผมแชมป์ยูโรปาลีก กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเจอกันแต่ว่าอาจจะมีนักเตะในอดีตนะอย่างฟาบินโญ่นี่ไปแล้วนะก็
แต่ก็เอามา
มาร่วมทีมนิดนึงนะครับ
แล้วโรนลโดเกี่ยวอะไร
ฮะมันทีมไม่ครบเลยใส่ช่องๆไว้งั้นแหละใส่ให้ครบช่องไว้งั้นแหละ <laughs> อ่ะโอเคมาเดี๋ยวพ่อเอาตามนี้ก่อนนะครับโชต้าเป็นหน้าเป้าเอ้ยเขาว่าแผนของเปลี่ยนโค้ชได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนโค้ชไม่ได้ว่ะเพราะว่าจะลองแหมลืมปรับก่อนแข่งเพราะว่าจะลองแบบ
เพิ่งรู้เหรอ
possession game ซะหน่อยไม่ได้อ่ะเอาตามนี้ก็ได้ quick counter มาฟินอะไรลองบอลเหรอเอ้ยเอาไวเหรอ
ไม่ใช่
quick counter เหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะว่าจะลอง possession game ซะหน่อย
ก็ต่อบอลหน่อยนะ ไม่เคยเล่นเหรอ
meta เคยเล่นแต่หมายถึงว่าในภาคนี้ gameplay ในภาคนี้มันน่าจะอยากลอง possession game อยู่ต้องลองหลายๆแบบเพราะว่ามันน่าจะมี การเปลี่ยนนี่ฮะ
มี
เอาถ้วยมาตั้งแล้วถ้วยมาตั้งรอแล้ว
イングランドリーグ。
เอาจริงๆนะไม่มีการต่อไม่มีอะไรนะเล่นเต็มที่นะ
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけています。この声援を
เต็มที่
โอเคป่ะ
背中に受け、両チーム今日のゲームを戦います。
มาแล้วครับ คู่ชิงชนะเลิศ
この時間は
จำลองยูฟ่าซุปเปอร์คัพครับระหว่างลิเวอร์พูลถ้วย
リバプール対マンチェスターユナイテッド、こちらの一戦をお楽しみいただきます。
เล็กนะครับยูโรปาลีกนะแชมป์ยูโรปาลีกนะครับเจอกับ
天候の確認です。
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฝันนะ
現地の天気は晴れていますね。両陣営好条件の中、
นะ
มันมีชื่อเต็มเนี่ย
今日のゲームを迎えています。
ฮะ
เตียโก้
เอาก็ชื่อเต็มให้ไง
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ไหลมาแล้วครับ ดัก สวย
どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
แม็กอลิสเตอร์โอ้ยไม่มี double touch ไปแล้วครับไปแล้วครับเราก็ลองก่อนเลยไหมเล่า
狙った。
เฮ้ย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 
キーパー、これよく
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบโดน
止めましたね。
今のは決められてもおかしくないですよね。
เป็นไงล่ะกลัวยัง
ファインセーブですよね。
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
ต่อให้เฉย
นี่อย่ากดข้ามขอคนดูเขาอยากรู้ replay ว่าความเก่งของเราแค่ไหน
โอ้ ไม่เท่าไหร่
立ち上がりのコーナーはね、
ดูลูกสูตรพ่อนะ ดูลูกสูตรพ่อนะ
チャンスですからね。
เตรียมสวนแล้ว
ดูลูกสูตรพ่อนะ
守備陣クリアの対応です。
แอนโทนีเหรอแอนโทนีเหรอแอนโทนีเหรอ ดักไว้ดักไว้เอ้ยไปไหนจ้านี่โกนาเต้เพิ่งไปซื้อมาเลยนะตัว
スルーパスを狙うコナこのボールをカットします。
standard กลัวทีมไม่ครบ
さあ左サイドへ。
มาแล้วครับกักโป
さあここでカウンター。
กักโป turn ใส่เลยครับกักโปกักโปแทง
เฮ้ย
このボール奪いに行きます。
ช่องนี้กักโปยังได้อยู่กักโปพักอกกักโปไปต่อได้ครับแล้ว
เฮ้ย
シュートもあります。
ก็ปั๊มมา
สวนกลับ
さて北澤さん、
ไปไหนจะไปไหน
この試合で気になる選手がいたら誰でしょう、教えてください。
มาเอ้ยเฮ้ยเอ้ย โรเบอร์สันหลุดตำแหน่งว่าเอ้ยยังมีฟาบินโยอยู
そうですね。ワンビサカですよね。彼は身体能力が非常に高いんですけど、スピード勝負でも負けない速さがありますよね。
่ วางเปลี่ยนแกนมาตรงนี้แม่นๆมาดูดเฮ้ยเรามีอาโนที่เป็น
相手にとっては嫌な選手でしょうね。
showtime นี่หว่าเพราะฉะนั้น
もちろんカウンターの時にも
เดี๋ยวต้องเน้นเปิดแล้วครับ
スピードが生かされるので、
มาแล้วฮะ
攻守にわたって存在感のある選手ですね。
มาแล้วอาโนเปิดโอ
โอ้เนี่ย
้ยซาร่าเปิดไม่ดีถ้าอาโนเปิด
どうやって彼の守備を突破するかというのもこの試合の見どころになり
ระวังเปิดหม่งเกมมิ่งนะแต่โชต้า
หมงไม่ได้
そうですね。
เออว่ะต้องลองมัน
リバプールは2 本目のコーナー、
เอ็ดคอสซิ่งมัน
มันก็หม่ง
マンチェスターユナイテッドはまだ
เหมาะกับกองหน้าตัวเล็กอยู่
เอ้
ありません。
แล้ว
าหม่งออกทำไมเนี่ย
リバプールは3 本目のコーナーキック。
เอาจริงยัง
ยัง
ยังเหรออ๋อยังนะ
ยังไม่ตอบเวลาเลย
ไอ้ควิดลูกนี้ซัดเลยแม็กอลิสเตอร์
どうだ。
มานะครับระวังสวนครับระวังสวน
ブルーノ・フェルナンデス。
บูโน่อันนี้บูโน่ตัวแรกปะเนี่ย
ここはドリブルに上がる。
ตัวไหนก็บอลล่าสุดปะ
ใช่
裏を狙っていきます。
เอ้ยไม่มีเล
さあアントニー。
โอ้ล้ำหน้าเข้าไปล้ำนะอาจ
ย
これは旗が上がっています。
จะโดน
VAR เดี๋ยวเจอ skill โก่งตัวเคยเห็นปะ skill โก่งตัว
ใครกำลังโชว์
เช็คล้ำหน้า
前半この時間帯、両チームともにまだゴールは生まれ
อ้าโอ้
อะไร
ていません。
มันเอา
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกรู้ว่าจะขยับมา
แต่ไม่ทันหรอก
ไปแล้วครับกักโป
マクアリステル。
จะวิ่งย้อนมาทำ อะไรเนี่ย
さあサイドのスペースへ。
วันบิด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 
しかしこのボールはちょっと合わなかったか。
มาติเนสมาติเนส อย่านะ อย่าประมาทศูนย์หน้า ไปไหนเอาจริงยังเอาจริงยัง
ยัง
ワンビサカ、
เอาจริงยัง วันนี้ดูบอลป่ะ
アントニー、
วันนี้ดูบอลไหมวันนี้ดูบอลไหมชวนคุยชวนคุยตอบด้วย นะถ้าไม่ตอบถ้าไม่คุยด้วยถือว่าไม่เก่งจริง
マクアリステル、ここは競り勝ちます。
นะเราต้องคุยไป คุยไปเล่นไปได้ ทำลายสมาธิได้โอ้โหโยกแลสซี่ไปไหนแลสซี่แลสซี่
攻守の切り替えも早いですよ。
ไปไหนแล้วจ๊ะถ่ายเดี๋ยวเอาลูกนึงก่อนนะเพื่อความสบายใจเดี๋ยวคุณดูว่ายิงประตูไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะยิงก่อนลูกนึงไปไหนแล้ว
いけるか。
โอ้โห
これを止めます。
ได้สามม้วน
จะโชว์ไปไหนเอ้า
ファビーニョ、
พ่อก็เก่งแต่ปากเหลือเกินตอนเนี้ย
スペースに出す。
Gameplay ใหม่เป็นยังไงไปเตะอัดไปก่อนเอาเตะ
打つか。ここはすぐ奪い返します。
จากประตูมันคือสูตรเตะอัดไง
โอ้
ถือว่าเป็นการเคลียร์ ออกมาทางแบ็คขวาครับ เดี๋ยวเราจะ เน้นเปิดหม่งนะตอนนี้เอ้ยไอซอน
おっと、
แหม
エリクセンからクリスティアーノ・ロナウド。
ให้ดีใจไปงั้นแหละหลอกให้ดีใจไปงั้นแหละ
ยังไม่ดีใจเลย ได้ประตูก่อนค่อยดีใจครับ
ティアゴからジョタ、
ไปแล้วครับ
右サイドを取って、
มาแล้วซ่าโอ้โหประตูออกมาเหรอ
さあカウンターを仕掛けます。
โอ้โห
自分で行く。
แล้วก็เทิร์นโยกเข้าไป
エリクセン、
แหมรู้ทางนี่หว่ารู้ว่าพ่อจะโยกใช่ไหม
クリスティアーノ・ロナウドへ。
โอ้เจอบ่อยแล้ว
โรนโดเหรอโรนโดเหรอ
このボールはつながりません。
รู้ต้องเปลี่ยนแผนละต้องเปลี่ยนแผนละฟินรู้ทางพ่อละ
ティアゴに渡る。
อ่านใจพ่ออ้าวแล้วว่าพ่อจะโชว์
ここからですね。うん、空いてますからね。
จะไปไหนแล้ว
โอ้ยกดไม่ติด
マクアリステル、
มาแล้วครับ เพราะฉะนั้นพ่อต้องเล่นแบบนี้บ้างแล้ว
裏のスペースを狙う。
โอ้โห
これ仕掛けるか。
กักโป้ อย่ากดข้ามนะอย่าหัวร้อนอย่ากดข้าม
โอ
ก้ติกาสปิริต
マンチェスターユナイテッド相手に先にゴールを決めました。
เราอัดคลิปอยู่แล้วต้องให้คนดูดูเต็มที่ ไม่เอาไม่ให้ดมยาดมด้วย
เอา
ถึงก็จะดมยาดมเลยไม่เอา
ข้ามเลย
得意としているカウンターでのゴール、
อันนี้ข้ามด้วย ไม่อยากดู
โอ้หัวร้อนนี่หว่า
素晴らしい崩しでしたね。
หัวร้อนนี่นา
得意なカウンターが決まりましたよね。
โธ่
やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。
ไม่เอาไม่เอาที่แบบนี้ไม่เอานะไม่เอานะครับใครที่แข่ง BCL จะกดข้ามนะครับแน่ๆจะเล่นจังหวะ
こんな展開です。
เอาเอ้ย
แชมป์ UCL เหรอ
さあ1 対0、先制ゴールが決まりました。
เราแชมป์ยูโรป้านะ เราแชมป์ยูโรป้านะกระแทกเข้าไปเฮ้ยโรนลโดไว้โรนลโดเปิดเอ้ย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 
1点取ったことで余裕が生まれるんでしょうね。
เอ้ยรับเดียวเว้ยบิน
เอ้ย อะไรวะอลิซอนมือลื่นเหรอ โอ้ย
มาดิโอ้ยร้อนแล้ว
นี่บูโน่ร่างไอ้นี่นะ
いやー、これは北澤さん。
กัปตัน
いや、素晴らしいですよね。流れ。
ร่างกัปตันนิวกัปตัน
相手に渡せないという気持ちが出ましたね。
เฮ้ยอลิซอนมันเซฟยังไงวะได้ดูดิ บอลเหมือนจะเซฟได้เลยนะ
โรนลโดเปิด
ปึ๊ด
冷静に
แน่
ฮะ
ヘッドで、
ลื่น
それもダイブで決めました。
อะไรวะ ถุงมือลื่นเหรอ
球から飛び込んでね、簡単ではないシュートだと思うんですけどもね、しっかり決めてきましたね。
ฝนก็ไม่ได้ตก นะฮะกลับมา สู่เกม 1-1นะครับ คู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลซุปเปอร์คัพ
マンチェスターユナイテッド、同点に持ち込みました。
ฤดูกาลล่าสุด นะเรา ล่วงหน้าไว้เลยนะครับ
いや、この短い時間でよく取り返しましたよね。
โยกโอ้ยแต่อ้อมไม่ได้ กระแทก
はい。
โอ
เข้าไป
このまま流れに乗って
้
มาตรงนี้เลยซาร่าจ๋าซาร่าแล้วก็
一気に逆転したいですね。
マクラ
เป่าลอกนิ้วเฮ้ย
เฮียอาร์มาขยับ
เดี๋ยว
パスを受けてシュート、しかし決まりません。
DKR บอกผมวัดดูแล้ว ผมคำนวณหลักฟิสิกส์แล้วว่าบอลไม่เข้ากรอบ
足元ではなくて、やはりこう少し低いに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。
โอนาน่าเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
今のはなんとかカウンターを回避したというシーンですね。
เอ้า
いい攻撃をしていても相手チームは
ไม่ให้ไปหรอกครับ เหลืออีก 2-3 นาที
เฮ้ย
奪ってから
ครับหมดเวลา
โยนผิด
シュートまでの速さを持ってますからね。
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ
常にリスクマネジメントを頭に入れておいた
ขอบคุณไปเลยโอ้
ขอบคุณเฉย
ย
方がいいですよね。
ขอบคุณเฉย
มาร์ติเนสมาตรงนี้เลยเหรอ ไปไหนล่ะ
さあ右へ預けて
บิดไว้ ไปแล้ว มาตรงนี้แล้วก็คืนไปโอ้โหโชต้าไป
ジョタから左へ。
Two added minutes has been indicated.
นิ่งอย่างเงียบนะเงียบแสดงว่าตั้งใจอยู่เหรอฮะ
ラッシュフォード、ラッシュフォードへ。
ตั้งใจเล่นมากเลยเนี่ยตั้งใจไปไหนเล่าไปไหนเล่า
เอ้า
เพสุดท้าย
スルーパスを狙う
อาจารย์ให้โอกาสหน่อยอาจารย์ให้โอกาสหน่อยโอเคอาจารย์เพิ่งเป่าอาจารย์ยังเพิ่งเป่าลูกชอหยุดไปแล้วอาจารย์ยังเพิ่งเป่า
リバプール、カウンターを仕掛けます。スペースを使う。サラーへ。
เราไม่โยกแล้วครับเราไม่โยกแล้วเดี๋ยวฟินรู้ทันรู้ว่าจะโยกใช่ไหม
โอ้
惜しくも
รู้
รู้ว่าจะโยกเลยเจอจ่ายเลยถ้าโยกแล้วติดโดนสกัดแน่เลย
外れたところで試合を止めます。前半終了。見応えのある好ゲームです。
แหม เดี๋ยวดูขอดูตัวสำรองพ่อก่อนว่า
さて、同点で終えた前半となったわけなんですが、いかがですか。
今の段階で言うと
ส่งดีอาร์สลงมาดีกว่า
その中でどういった
นี่ตัน 99ร่างนี้
前半を話し合い、
นูเยสเปิดไม่ได้สิเสียดาย
同点に挑めるかですね。
ส่งโรนลโดลงมาได้ไหม
イングランドリーグ、
โรนลโดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องที่เคยอยู่เท่านั้น
リバプール対マンチェスターユナイテッド。
โรนลโดเคยอยู่ลิเวอร์พูลด้วยเคยไปแอนฟิลด์
前半戦って1対1、
อย่ามาโม้
เคยไปเล่นที่แอนฟิลด์ไง
同点で折り返しています。
ไม่อยู่อันนั้นตอนอยู่แมนยู
ขอดูฟินดิ ที่โกงเอาโรนลโดมาเนี่ย
เอ้าก็ไม่เคยอยู่
มันออกไปแล้ว
ก็เคยอยู่ไหม
เปลี่ยนตัวสำรอง
ที่พ่อเอาฟอร์มิโยไปเลย
มันเพิ่งออกไปโรนลโดไปนานแล้ว มาเอาจริงแล้วนะครึ่งหลังเอาจริงนะ
後半キックオフ。
เปิด booster แล้วตอนนี้โอ้ลูกเขี่ยลูกเขี่ย
今足りないのはゴール前でいかに冷静さを保てるか
ไม่ได้ผลแล้วล่ะครับลูกเขี่ย ไป
ということじゃないでしょうかね。
なるほど。
ลูกเขียนไว้แล้วหมดแหละ
サラーからジョタ。
ไปแล้วโยกไปจิ้มลูกนี้ดีอาร์สโอเพิ่งมาครับดีอาร์สเพิ่งมา
どうだ、ルイス・ディアス。
いい展開ですね。
โยกแล้วก็ จ่ายเข้าไปแล้วก็ซัดลูกนี้
シュート。
โอ้โห
แมกอลิสเตอร์เดี๋ยวอย่ากดข้าม
豪快に頭で決めます。
แชมป์โลกอะไรไม่เท่าไหร่หรอก
ฮะอ้าวนี่ดีกรีแชมป์โลกนะครับ เฮ้ยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์
ディフェンダーの間を縫ったシュート、見事ネットに突き刺さりました。
นี่ต้องชมดีอาร์สเลยครับลงมา แหมกระชากหนีวันวิทย์ไปไหนเนี่ย
いやー、意図的に狙って打ったんでしょうかね。
วันวิทย์หลุดตำแหน่งนะฮะ
โดนหลุด
際どいところを通してきっちり決めてくるあたりは
วิ่งตามไม่ทัน
ไงล่ะเปลี่ยนเกมเลยครับลุยดีอาร์ส
見事でしたね。
2-1นะเอาจริงยัง
さあ、リバプール、このアドバンテージをどう生かしてくるんで
จริงยังครับ
ดูก่อน
しょうか。
<laughs> ดูก่อนดูก่อนมา
リバプールが後半に入る前にハーフタイムでメンバーを変えたようですね。
skill มือก็ว่าไปแล้ว พ่อ skill ปากพ่อเยอะหน่อย
はい、ハーフタイムの交代回数を使うことで、
<laughs> พูดชวนคุย
後半のカードの組み方も選択肢が余ってますね。ポジションの変更も
จ่ายแบบนี้ ยกเลยเอ้ยอาจารย์ครับผมแล้ว
เฮ้ย
抜けてくる。
ก็เป่าลอกนิ่ม
โอ้ยเกือบโดน
เฮ้ยดีอาร์ตเว้ยเอาเรื่องว่ะ
เอ๊ะอีกแล้ว
クロスバーの少し上。
ดีอาร์ตเอาเรื่องว่ะเฮ้ยก็อย่า
เก้าเก้าอะ
もともとミドルが得意なプレイヤーですから、
กดข้ามที่จะดูปั่นสวยๆ
เก้าเก้าอะ
もう隙があれば打ってきますよね。
99แล้วลูกเนี่ยเอ้ย
マンチェスターユナイテッド、今のは攻守が一転して逆に危なかったですね。
ไอ้ gameplay ตอนนี้มันกระชากดีต้องไปฝึกแบบสายกระชากสาย
そうですね。
ครองบอลนะแล้วก็สายความเร็วอะไรเงี้ยใช้ความเร็วอ่ะไปไหนไปอ่ะจะไม่ใช่เอาไว้พิสก้ากระชากนะ
今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีพอลสโคด้วยเหรอหัวทองเมื่อกี้ มีพอลสโคด้วยเหรอไปไหนแล้วกระแทก
スルーパスを出す。
โอ้ย
หนึ่งทีเอาบอลไปเอ้ยจิ้ม
เอาฟรีคิกโอ้โห
ファールがありました。
อุ้ยฟรีคิกว่ะ
危ない状況でしたからね。
หรืออาจารย์
あのまま打たれるのも
เดี๋ยวเว้ย
อาโนทรงผมใหม่นะเนี่ย
という形でしょう。
ปาบู
กลับมาเหมือนตอนอายุประมาณ
19
本人も注意に終わりました。
19 ทรงนี้เลยนะตอน PES 2018 2019ทรงนี้เลยกระแทก
ร่างทองอ่ะร่างทอง
ฟรีคิกใครยิงเอ่ย
หากัน
さあ、フリーキックのチャンス。
บูโน่เลยโรนโด
ไม่เอา
ここで追いつければ試合の
ไม่เอา
เงี้ย
流れ変わるかもしれませんよね。
คาแรคเกอร์ช็อปทำให้เป็น
ก่อนยิงฟรีคิก ฮะ เอาจะเอา dipping shot เหรอ
เอากดผิด
ไอ้อ้าวไอ้
直接
โอ้โห
จะ dipping shot เหรอ
ไม่น่ารีบเลย
จะ dipping ฟรีคิกเหรอ
曲げてきましたが、ここは決められませんでした。
เขาไม่
แรดฟอร์ดยิงฟรีคิก dipping แบบยิงมุดๆได้
รู้แต่ knuckle shot แบบโรนัลโดเขาไม่เป็น
อ๋อเฮ้ยมันระยะมันขนาดนั้นมันยิงยากโอกาสมันเข้าน้อย knuckle ฟรีคิกอะ
ロバートソン。
ไป เปลี่ยนแกนไปฝั่งนู้นแล้วก็มงเช็ด
เสียเลย
コナテ、流れを止めます。さあ、一気にカウンター。
ไป โอ้ยจับยาวไป
アレクサンダー・アーノルドからサラ。
ไป
さあ、つながるか。
โอ้โห edge crossing ครับลูกนี้ edge crossing ควิดลูกนี้ไอ้ไม่
いいですよ。
โอ้ยเกือบโดน
เข้าเหรอ เฮ้ยอะไรวะ
ゴールラインを
เฮ้ย DKR เซฟไปไงเอาไม่มี replay อีก เมื่อกี้
ผมปัดไปมือเลย
4 本目の
รอ
เกือบเสียใต้คานอ่ะ
コーナーキックです。
โอ้อะไรวะน่ะ เซฟได้ไงวะ DKR บอกเอาผมออกได้ยังไงนะ
ข้ามเลย
ตัวเฝ้าเสาแทบไม่มีประโยชน์ โอ้อยากดูช็อต DKR เซฟอย่ากดนั่น
เอ้ย
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนแล้ว
頭でしっかり合わせてきました。
หัวร้อนมีคนหัวร้อนแล้วหนึ่ง
パスも良かったですけどもね。しっかり頭で合わせたいいボールでしょうね。
ฟิน ใจเย็นนะ
โอ้โหห้องที่ 60เอง
เอาจริงยัง
เอาจริงแล้ว
เอาจริงนะ
さあ、リバプール、これで2点差、リードを広げます。
เอาที60 นะ อย่าให้เสียที่แมนยูนะ
リバプールとしてはこれで相手も1点返そうと
ไปอีกแล้วโอ้ยนี่
มันฝ่า
前に来るので、
หลอกกิน
ได้ไงวะ
今の切り替えで一気に対応していきたいですね。
ฟาวหลอกกินฟาว หัวร้อนแล้วหนึ่ง
はい。
ここで1点取られたら試合の流れもわからなくなりますからね。
ใจเย็น หายใจลึกๆตั้งสมาธิดีๆ
確かにそうです。
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิด ให้
อีกแล้ว
เปิดไม่เปิดก็ได้อะไม่เปิดก็ได้อะวนกลับมาก็ได้อะ เอาไปไหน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 โอ้ยวิ่งแซงวิ่งแซง
มันเร็วกว่าได้ไงวะ
マクアリステル。
ดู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 ตุ้ม
ไม่ดูครับ
อะไรวะยังไม่โดนบอลเลยรับหน้าแล้วอะไรวะ
オフサイドです。
โอ้โห
<laughs> ยังไม่ดูบอลเลย
เดี๋ยวเวลาจริงเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวดีกว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าดู super sub หน่อยดิ ดู super sub หน่อยดิ เฮนโดลงได้ใช่ไหม เฮนเดอร์สันลงมานะหรือว่าเอ้ยไม่เอาเจ้าหนูดีกว่านี่สเตฟาน เจ้าหนูสเตฟานลงมา วาดลวดลายหน่อยนะครับ
เอเลียดเปล่า
นี่ซูโบสไลเอาไปพักก่อนถือว่า เอาเก็บตัวแม็กอลิสเตอร์ไว้ไปเล่นฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ถ้วยนี้ไม่สำคัญแล้วถือว่าเกมขาดแล้ว 3-1 แล้ว
โอ้ ดูถูก
พอเอาส่งดาวรุ่งลงมาเอ๊ะตัวนี้เล่นปีกได้ไหมคาบาโยไม่ได้อีกว่ะเฮ้ย
ได้ ได้
เอาแฮร์รี่เอเลียตเล่นปีกได้ไหมยังไม่ได้อัพเลยนะตัวเนี้ยเล่นปีกเอาซาร่าเก็บซาร่าเก็บละพักได้แล้ว
ได้ ดูถูกอ่ะ
แล้วก็เอาตรงนี้ลงไว้หมดเอาดาวรุ่งลงไว้หมด
ได้ได้ ได้
ไม่ได้อัพด้วย มาไม่ตรงตำแหน่งด้วยมา
ได้ได้ ได้
ถือว่าเก็บตัวไว้เล่นฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลฟุตบอลถ้วยนี้ถือว่าขาดแล้ว
ได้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  ได้ได้
มัน
両チーム同じタイミングで動いてきます。
คือจิตวิทยาให้หัวร้อน มา อึ๊บ โซโบสไลน์นี่ไม่ได้อัพด้วยนะตัว standard
อุ้ย
อะไรมดกัดเหรอ
มด มดกัดไข่
อะ
มดกัดไข่
ไม่ชื่อจริงก็เปล่า โยกเข้าใน ยังมีเวลาสำหรับแมนยูนะเอ้ากระชากไปไหนแล้ว
これはカウンターいきますね。
スコール。
เอามาดิโอ้สโคให้เอาตำนาน
ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。
มาเยอะๆเลย ตำนานมาสู้กับดาวรุ่งเลย
リバプールとしては無理して人数をかけなくてもいい状況ですよね。
กานาโช ใครไหมลูกชอ
今は守備 に集中して、
showtime เหรอเฮ้ยบูโน่จะเปิดเหรอ
隙があったらゴールを狙っていくスタンスでいいと思いますけどね。
ใจมุมอีกแล้ว
อ้าว
ว่า2-1พอได้อยู่ 3-1
เอาไม้กวายลงมาโขกเลยแต่มุมอ่ะมีไม้กวายป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่เอามา
ทำไมอ่ะ ตัวโขกเลยนะตัวทีเด็ดเลยนะเอ้ยสโคเหรอ เหลือ15นาทีครับบอลออกเป็นของเรา ทุ่มไปข้างหน้าสวยสวยไอ้ติด เฮ้ยการโชว์ไว้การโชว์ไว้เอ้ยไปได้ไงวะเอ้ย
โอ้โหยิง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
マンチェスターユナイテッド、このビッグチャンスものにできませんでした。
ไป
いや、この時間帯に打つっていうことは大切ですよね。
โอ้อ่อนได้ไหนดิ
ไปแล้วจ้าโอ้โหเราไม่มี
外れはしませんからね。
super sub ไงเราใช้โชต้าตลอดเวลา
ガルナチョ、この人はドリブルが得意な選手です。
บอลกระดอนไม่เป็นใจ
状況によって一人で打開できる力があれば、チームとしては非常に頼もしい存在でしょうね。
ถือว่าเล่นเก็บตัวแล้วตอนนี้ เอาจริงยังเนี่ยจะหมดเวลาแล้ว ฮะ ฟิตเอาจริงยัง
バイセティッチからジョタ。
ฟิตบอกจะชวนคุย <laughs> ตั้งใจอยู่ กระแทกเข้าไปโอ้โหผิวใช้ความผิวกระแทกเข้าไปโอ้ย
โอ้โห
この試合ですでにアシストを記録しています。
อย่าใจเย็น อุ้ย
さあカウンターのチャンスになります。
นู่นวางเลยสวยๆ
เฮ้ย
ボール入りますよ。
โยกเข้าในโอ้โหจับบอลช้า
อ่อนให้หน่อย
เอ้ยอะไรนะ
さあカウンタースピードを上げたいところ。
อ่อนให้หน่อย
มีกระซิบบอกอ่อนให้หน่อยด้วย
เอา
ジョージュライ。
ทำเข้าตัวเอง
อะคำเข้าตัวเองเนี่ยพอจะอ่อนให้บอลมันก็เป็นใจอะให้ยิงอะ
ボールを奪ってしっかり
มันไม่ทันเลย
まで持ち込んでいきました。
หน้าโคตรปั่น
มันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว 2-3 นาที
ちょっと狙いすぎたか、あるいは
ทัน
ไม่ทัน
曲がりきれなかったのか、わけにはいきませんでした。
อ๋อเชื่อมัน
อะไรเชื่อมั่นเลยเชื่อมั่นตามเข้าประตูตัวเองเนี่ยฟิน เอาวางจอยก็ได้อะ เอาวางจอยก็ได้อะมาแย่งไป
もう一度組み立てます。
ไป
ไปแล้ว
โอ้เมื่อยจังเลย น่ะไม่ทำอะไรเลยไปไม่ได้เลยเปีย อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
10 วินาทีนะ 10
カットフリーだ。
ไป
9โอ้ยไม่ทำอะไรเลย8 7 6 5โอ้ทด5 นาทีเลยอะสาว
เฮ้ย
อะไรอะพี่
ไม่ใช่เลย
โอ้ย
アディショナルタイム5 分あるようです。
อ่อนให้ขนาดนี้แล้วดู
おっと、そんなに止まってましたか。
ไอ้แน่แน่แน่เอาดิดูดิ
เฮ้ยขอ
เอาดิเอาดิเฮ้ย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 
あっと
แอนโทนีท้อเลยเว้ย
シュートでした。しかし
โอ้โห
บราซิลด้วยกันรู้ทางกัน เอาสิ
อย่าขยับนะ
使い方も大事になってきますよね。
ไม่ขยับก็ได้ไม่ขยับก็ได้ยิงทันหรือเปล่าจะหมดเวลาแล้ว2 ลูกอ่ะ อาจจะไม่ควายมาหม่งเหรอ เอาเอ้ยกด2ขีดดิเอา DKR มาหม่ง2ขีดเปลี่ยนตัวยิงอีกทีนึงกดบุก2ขีดทันป่ะเนี่ย จะเล่นลูกสั้นเหรอเอา DKR มาหม่งเลย
มาแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะมาแล้วขึ้นมาแล้ว DKR
いけるか。
ไม่ทำแล้วไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไม่ได้กดอะไรนะครับ DKR อยู่ไหนอะ
シュート。
โอ้
โอ้ ยเดี๋ยวมันหลุดว่ะเข้ามาโยกเข้ามาอ่ะยิงดิโอ้ย
アントニー。
กินเรื่อง
แพ้
โอ้
いいボールでしたけどね。
ย
いやー、よく止めましたね。
เอาแล้วครับในที่สุด
เกมกัน
ลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์
ここでプレーです。
ซุปเปอร์คัพไปนะ
3対1。
ลาคนดูก่อนเราเล่นสนุกสนุกขำๆสนุกสนุก
リバプール、見事な試合運びでこのゲームを制しました。
เห็นคนดูมีความสุขแล้วก็มีความสุขแต่ฟินไม่มีความสุข
さて北澤さん、
เล่นสนุกสนุกขำๆอะไร
試合を振り返っていかがですか？
リバプールとしては攻撃的で集中力がありましたね。
นักหนาหงุดหงิดหัวร้อนจริง Gameplay เป็นยังไงภาคใหม่
素晴らしい守備シーンも
เกมกระจอก
เกมกระจอก
見れましたしね。
はい、
โอเคครับผม
そうですね。
อย่าลืมสนุกสนุกนะครับอย่าไปคิดอะไรมากฮะเราเห็นทุกคนเครียดเราก็เลยเล่นไม่ให้เครียดนะครับผมใช่ไหมฟินไม่เครียดใช่ไหม
そろそろ放送時間もなくなってきました。
ไม่เครียดใช่ไหม
本日の試合解説、
ไม่เหลือ
ไม่เหลือโอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง
北澤剛さんをお招きして、
Flintzaghi Channel ให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า
北澤さん、
เห็นเราเล่นกันสนุกแล้วนะครับก็อยากจะ
いろいろお話ありがとうございました。
ありがとうございました。
ให้เล่นกันอีกบ่อยๆนะฮะก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมไปเลยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ2 คนเลยนะครับฟินนักกี้ด้วยไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
イングランドリーグ、リバプール3対1で勝利を収めました。